อ้ย มันโพดเนาะปกติเนาะ สวัสดีแล้วมันนี่
สวัสดีวะก็เรียนเร็วแม่นเถอะน้ำมันแล้วน้ำมันแล้วน้ำมันแล้วน้ำมัน
บักเจ้าโอ้บักเหนียว บักเหนียวนี่มันขวางเขานะ
เรียนคักเรียนแหน่แท้ ที่เหยียบนะว่าจะเป็นมึงมวนเนาะ
มีของไป
เอาเอา โอ้ ลิงเขาสิงบอกมึงอ่ะ โอ้ย เอาคักคัก ไม่ไปแล้วนะมึงท่านเหลวเรียนไปดิ โอ้เอาเอา โอ้จะเป็นมึงมวนกันนะเอาเอาตามหัวตำเดี๋ยวก็ตำเลี้ยมตาย เอา เอาบักเดียวแล้ว
แม่แม่แม่ข้างหลังข้างหลัง
นี่ไหน สอดทางไหนเลยปะนี่แล้วน้ำมาท่านแล้ว เจ้า เอาคักคักเอามาท่านกูดอก เหรอด้วยครับ โอ้ย พอน้ำมาท่านนี่
เออคนหนึ่งเขานำบ่ทันนี่เล่นคนพ่อคนแม่หยังกระดอกกระเดียแต่นี่นำบ่ทัน โอ้มันบ่ตาเมียเลยดิบักฮานี่มึงก็บ่เล่นเล่นบ่ตากูแน่เหรอ เฮ้ยเล่นกับบ่ตากันแน่ ว่าเจ้าของเล่นเร็วเล่นบ่ตา
ไปกันดอกเอา โอ้ย เอาหัวตำหัวตำมันที่ตำเลี่ยมตายบักเจ้า
เอากูเล่นบ่ทันบัดนี้เอากูไปดักหน้ามันก่อนมันก็สิสอดทางนี่ล่ะ สอด สอดแม่ สอด มันคือบ่สอดวะ เงียบกิ๊บ เอา บักปอบนี่เฮีย ไปซ่อมเบิ่งกันหน้าวะ เออเรียนบ่ตาเลย บักเจ้า เจ้ามึงเสียไปใส่เจ้าเห็นมันบ่สัก มันไปไหนไม่รู้เมื่อกี้แลนไวๆไปไม่เห็นเลยบักเจ้า เอาบักข้านี่เสีย เอาผัวเสียไปนี่ เอาเรียนไปทางไหนทางหลังมีบ่ บ่มีเอาบักนี่เสีย เจ้า เจ้ามึงเสียไปใส่เอา เอาผัวเฮียเอาเฮ้ย ไปเห็นหอดฝนเอา เฮีย มันเรียนมาตั้งหนาบ่แม่นบอกว่างั้น มันไปไหนวะ วิ่งไม่รอเลย เอ้า บักเจ้าเสียเอ้า เล่นไปใส่ของมันวะ เจ้า
เออกูมาแล้วแป๊บนึงกูพักเบรกกันกูเมื่อย
เอาบักฮานี่กูก็ตกใจว่าเล่นเสียไปใส่ โอ้เล่นมาถ่าแล้วนะมึงเนาะมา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  มาเล่นมานี่มา มาเนี่ย มามาเล่นแล้วนี่
อีกเบิดนึงมานี่ น้ำอยู่ใส่ยาย ยายน้ำอยู่ใส่ ยาย ยายน้ำอยู่ใส่
น้ำทำไม
น้ำน้ำน้ำอยู่ใส่ น้ำ ไม่ไหวละ มันก็แห้ง น้ำบ่มีน้ำ น้ำยายน้ำไปเร็วน้ำไปเร็วน้ำเย็นๆเร็วสิตายเลยเร็วเร็วน้ำ น้ำมาไว้เลยเร็ว ก็แห้งมันแล่นคักแล่นแน่ น้ำน้ำน้ำโอ้ เออ
แล้วที่ตายนะบักคุ้ยเนาะแล่นบ่ตายลูกตายเมียเลยเนาะ กังกังแล่แน่เว้ย บ่ตายนะแม่เบิ่ง
มึงมาแย่งกูกินยังไงอีสันดาดนี่บ่ได้แล่นน้ำหมู่
แรงแรงแรง
เออใครแน่บัดนี้
อบอุ่นแต่ว่าได้อยู่ข้างมันแหละคือฮอดครอบเก่าความหลังเด้วะคันบ่เป็นมันก่อน